หน่อย
ครับผมก้องทัพ ดาบทิตบางรักครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเรียนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบทิตบางรักครับ
อยู่ที่
การจำเรียน
ที่เดิมครับใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีพี่คุณหารแล้วก็ครูมวยในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
สี่เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอคู่แบบเก่าเลยใช่ไหมเนี่ยขวัญใจเคยชนะน็อกเข้ามาเหรอ
ใช่ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นปล่อยต่อยครับ
อ๋อปล่อยต่อยวันนี้เลยต้องมาเจอแบบช่างต่อยเลยนะเขามวยสไตล์อะไรนะ
ครับ เขามวยเดินอาวุธหนักครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขาเนี่ยคิดวันนี้เอาย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยแต่ประมาทไม่ได้นะ
ไม่ใช่ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
มาลาผลครับ
เป็นไงบ้าง
โดนเตะครับน็อกครับใช่
แพ้แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามครับ
ร้อยสามวันนี้ต่อยร้อยสองเนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณปอนด์
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเอาร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะคุมมากี่กิโล
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบครับ
คนจังหวัด
แซงซ้อม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวหาครับเป็นกำลังใจผมเลยเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ